พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีชาวแก่งหางแมวไม่รู้เรื่องมาก่อนเลย เอาข้อมูลที่ไหนที่จะมาสร้างเขื่อนให้เรา เราเคยร้องขอท่านหรือไม่มีไหมครับ ไม่เคยร้องขอท่านเลย และท่านไปสอบข้อมูลแล้วเรียบร้อยว่า ป่าตำบลพวานั้นน่ะเดือดร้อน เดือดร้อนตรงไหนครับ ผมเข้าไปอยู่ตั้งแต่ปี 2516 2527 ผมไม่ทำจริงจัง ยังไม่เคยปรากฏว่าเดือดร้อน ในก่อนที่ผมจะพูดในเรื่องจริงๆต่อไปต้องขอขอบคุณและขอชมท่านนายอำเภอแก่งหางแมว นะครับที่ทำงานได้รวดเร็วมาก หนังสือจังหวัดลงวันที่ 5 พฤศจิกายน นัดประชุมวันที่ 8 พฤศจิกายน หนังสือถึงท่านนายอำเภอแก่งแมววันที่ 13 พฤศจิกายน แต่ท่านนายอำเภอท่านก็ทำได้ โดยเฉพาะท่านปลัดอาวุโส หนังสือถึงวันที่ 13 ท่านมาประชุมวันที่ 8 ซื้อออกวันที่ 5 นี่คือความรวดเร็วของราชการไทย ต้องชมอันนี้ชมนะครับชมท่านนายอำเภอแก่งแมวจริงๆนะครับ หนังสือผมมารู้นะฮะ มารู้เมื่อวันสิ้นเดือนพฤศจิกายนว่า ควรจะมาคุยให้เป็นประโยชน์กับ พี่น้องประชาชนชาวปวา ฉะนั้นผมจะไม่พูดข้ออะไรมากมายนักหนานักนะครับ250 ครัวเรือนของตำบลพวาที่ยังเหลืออยู่ 1,000 คนที่ยังเหลืออยู่ พี่น้องชาวพวาครับหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ไปอยู่ที่บ่อไฟไหม้ แล้วหันหน้าไปทางทิศเหนือ เขาอ่างลือในนั่นคือที่หมายของเรา ยึดของเราไปหมื่นไร่แสนไร่เอาเราไปไว้ที่ไหน นะครับท่านที่อภิปรายไปแล้ว 60,000 เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว เวลานี้มัน 200,000 กว่าแล้วครับที่ดินว่างเปล่าๆนะครับ ต้นไม้ยังไม่ได้คิด ฉะนั้นถ้าจะสร้างเขื่อนตรงนี้ให้เราหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ เมื่อก่อนนี้เราใช้ขวานใช้มีขอเวลานี้เรามีเลื่อยเครื่อง เรามีแมคโคร หันหน้าไปครับเขาอ่างลือในคือที่พึ่ง แล้วก็จะไปพร้อมกับช้าง6 เชือก ที่มันบุกรุกพวานะครับ นะ ต่อไปครับพี่น้องครับจากคำกล่าวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อเช้านี้ผมฟังแล้วนะครับมีความสุข แล้วน่าสนใจ แต่มันขาดรายละเอียดที่เป็นตัวเลขที่เด่นชัด ความพอเพียงสำหรับการอพยพย้ายถิ่นที่ทำกินท่านคิดแล้วหรือยังครับ250 ครัวเรือนเนื้อที่หมื่นกว่าไร่เขาอ่างลือในจะหนีเราไปไหนพ้น นะ พี่น้องประชาชนครับเมื่อก่อนนี้เรายากจนข้นแค้นลำบากมากมายเราสู้ทนมาจนกระทั่งบัดนี้พอลืมตาอ้าปากได้ รัฐบาลก็จะมาไล่ให้เราออกจากนั้น ออกไปเพื่อทำลายป่าสงวนแห่งชาติอีกใช่ไหมครับ ป่าอนุรักษ์อยู่ที่ไหนวิลาศจะไปที่นั่น แล้วพร้อมกับพรรคพวกนะครับป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติผู้ใดทำลายป่าได้มากผู้นั้นรวย งั้นเราจงไปเขาอ่างฤาไนต่อนะครับถ้าท่านจะเอาเขื่อนมาลงให้กับพวกเรา แต่ถ้า ท่านสามารถที่จะหาที่ดินทั้งหมดเท่าที่เราเสียไป บวกจำนวนปีซึ่งเป็นค่าใช้จ่าย สวนยางพาราก็7 ปีทุเรียนก็7 ปีมังคุด7 ปีลองกอง9 ปี ตามจำนวนต้น มีเงินจ่ายให้เราพอสร้างบ้านให้เราอยู่เหมือนเดิม เราก็ยินดีที่จะรับเขื่อน แต่ท่านไม่สามารถทำให้เราอย่างนี้ได้ ขออภัยครับ ไม่รับจริงๆขอบคุณครับ